สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสง วันนี้เราก็มาดู BMW นะครับ ก็ตัวนี้เป็นซีรีส์ 5 นะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว solarshield นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือก 60 รอบคันนะครับ เข้มนอกสว่างในนะครับ เรามาดูฟิล์ม 60% รอบคันนะครับ ที่บล็อกรังสีอินฟราเรดอยู่ที่ 95%นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ solarshield เป็นตัว High Heat นะครับ ก็ตัวนี้ก็ลดรังสีอินฟราเรดได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ เบอร์ 60% นะครับ ก็เป็น BMW ซีรีส์ 5 นะครับ เข้มนอกสว่างในนะครับ ถึงจะเป็นเบอร์ 60 ก็ให้ความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับ รอบๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ตัว High Heat นี่ก็เน้นการกันความร้อนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ ติดตั้งรอบคัน อันนี้บานหน้าเป็น 60% นะครับ เนื้อฟิล์มใสเคลียร์นะครับตัวนี้ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับ เนื้อฟิล์มออกอมสีเขียวนะครับ สบายตานะครับตัวนี้กันร้อนดีนะครับ ตัวนี้เราลองใช้แล้วก็ดูแดดบ้านเราได้สบายนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาจัด 60% รอบคัน ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนะครับ โทร 0844141836 นะครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณมากครับ